สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้กลับมาพบกับครัวสามหมีของปุ้ยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็เอาขนมบราวนี่มาฝากเพื่อนๆทุกคนเลย ขนมบราวนี่ของปุ้ยสูตรนี้นะคะ จะเป็นเนื้อแบบชูวีค่ะ ก็บราวนี่ชูวีก็คือกึ่งหนึบหนับผสมกับเนื้อเค้กนะคะ ก่อนอื่นปุ้ยก็ต้องอวดขนมของปุ้ยก่อน ตัวนี้นะคะ ขนมที่จะชวนเพื่อนๆทำวันนี้ อันนี้อวดเพื่อนๆก่อนนะคะ ก็เป็นบราวนี่ที่ด้านหน้าก็จะราดช็อกโกแลตนี้ นี่นะคะ เนื้อหลังจากที่กัดลงไปเขาก็จะมีความหนุบหนับประมาณนี้นะ มี texture ของความกรอบด้วยนะคะ เวลาเรากินนะคะ ก็จะได้ความกรอบของหน้าขนมที่เป็นตัวช็อกโกแลต แล้วก็เนื้อขนมตัวนี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก่อนดูคลิปของปุ้ยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับครัวสามหมีด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ไปลงมือทำบราวนี่กับปุ้ยเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวเนย ตัวนี้นะคะ ของปุ้ยใช้เป็นเนยออคิด ตัวนี้เราก็จะทำการละลายเนยก่อน ใส่เนยลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวไฟจะเป็นไฟกลางนะ แล้วก็ละลายเนย ตัวนี้ เดี๋ยวปล่อยสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลายเป็นน้ำ หมั่นคนเขานะคะ ของเขาจะได้ความร้อนทั่วๆ เห็นไหมคะ ก็เนยก็เริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวหลังจากเนยละลายเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะมีตัวช็อกโกแลต ตัวนี้เป็นช็อกโกแลต compound นะคะ เป็น dark choc ของทิวลิป แล้วก็จะมีตัวผงโกโก้ตัวนี้ อ๋อ นี่ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นผงโกโก้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟค่ะ เป็นกาแฟสำเร็จรูป หมั่นคนเนยเขานะคะ เดี๋ยวจะยกให้เพื่อนๆดูใกล้ๆค่ะว่า นี่เห็นไหม ตัวเนยเขาละลายแล้ว แล้วก็มีความใสระดับหนึ่งแล้วด้วย ขอให้เพื่อนๆปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ใส่ตัวช็อกโกแลต compound ลงไปแบบนี้ แล้วก็ผงโกโก้ กาแฟค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะ ตอนแรกเขาก็จะยังไม่ละลายค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขายังเป็นก้อนอยู่แบบนี้ ก็สักพักหนึ่งนะคะ ความร้อนของเนยเขาก็จะทำให้ตัวช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟผงโกโก้ของเราละลายเข้ากันได้ดีขึ้น คนไปสักพักหนึ่งนะ นี่นะคะ หลังจากที่ช็อกโกแลตโกโก้แล้วก็กาแฟของเราก็ละลายแล้ว ปุ้ยก็จะเอาเขามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนอกจากนี้นะ ก็คือเดี๋ยวปุ้ยจะปล่อยเขาไว้แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวปุ้ยก็จะไปตีไข่กับน้ำตาลค่ะ แล้วก็กลับมาเอาเขาไปใส่เป็นส่วนผสมขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็ปล่อยพักไว้ก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตีไข่กับน้ำตาลค่ะ ตัวไข่นะ ปุ้ยก็จะใช้ไข่เบอร์2 3ใบ แล้วก็เดี๋ยวก็จะตอกใส่ในโถตีตัวนี้นะ ไข่ที่เราใช้นะคะ ก็ให้เลือกไข่ที่มีอุณหภูมิห้องนะ ไม่ต้องใช้ไข่แช่เย็น เบอร์2นะคะ ไข่ ใช้เบอร์อื่นได้ไหมได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องดูปริมาณของกำไข่ด้วยว่ามันเท่ากับเบอร์2ไหม ก็เฉลี่ยเฉลี่ยค่ะ ใกล้ๆเคียงก็โอเคแล้ว ตัวขนมบราวนี่นะคะ เขาก็ไม่ได้ทำยากอะไร แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยไม่ถึงกับต้องเป๊ะมาก อาจจะเกินกรัม2กรัมอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้ไข่3ใบนะ แล้วก็ตัวนี้น้ำตาลไม่ขัดสี เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความละมุนกว่า บ้านของปุ้ยก็จะชอบน้ำตาลตัวนี้มาก แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสี ใส่ลงไปในโถตีเลยค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายแดงตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆดูให้ดีนะคะว่าตัวน้ำตาลทรายแดงของเขาจะต้องไม่เป็นก้อนนะ ก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ เราก็เลือกตัวน้ำตาลทรายแดงที่เขามีคุณภาพดีนิดนึง ไม่นั้นพอเราตีลงไปแล้วเดี๋ยวเขาจะเกาะตัวเป็นก้อน ก้อนโตๆค่ะ มันจะไม่โอเคกับขนมของเรานะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปพร้อมกันด้วยกันเลย ตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปุ้ยก็จะใช้ตะกร้อตีตัวนี้นะคะ ตีขนมตัวนี้ด้วยความเร็วสูงทั้งหมด 7 นาที สำหรับเครื่องตีของปุ้ยตัวนี้นะคะ เขาจะมีทั้งหมด 6 เบอร์ เบอร์ที่ปุ้ยใช้ก็คือความเร็วสูงสุดก็คือเบอร์ 6 นั่นเอง ปุ้ยจะตีไปทั้งหมด 7 นาที เพื่อนๆใช้นาฬิกาจับเวลาไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะตั้งนาฬิกาทั้งหมด 7 นาทีนะ นี่นะคะ ปุ้ยตั้งนาฬิกาทั้งหมด 7 นาที เราจะตีด้วยความเร็วสูงไป 7 นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ตอนนี้เราก็ตีมาครบ 7 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะให้เพื่อนๆดูว่าตัวเนื้อที่เราได้จะเป็นตัวออกครีมๆนิดนึง ตัวไข่เขาจะต้องสดนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาเราตีแล้วเขาจะไม่ขึ้นฟูแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะตัวเนื้อของเขาก็จะได้เป็นครีมแบบนี้นะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะใส่ตัววานิลาลงไป ตัวนี้เป็นวานิลานะคะ กลิ่นวานิลาใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยตัวช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้ที่เราละลายเอาไว้นะ ก่อนเทคนเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อเขามีผงโกโก้ตกก้นนะ เทลงไปทีเดียวเลย ตอนนี้ปุ้ยก็เพิ่มส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ หลังจากนี้ปุ้ยก็จะตีเขาไปอีก1นาทีด้วยความเร็วต่ำ ให้ส่วนผสมของเขาเข้ากันค่ะ อันนี้ปุ้ยก็ตีไปครบ1นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพักเขาไว้แป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนผสมของตัวแป้งก่อน ตัวแป้งนะคะ ก็จะมีตัวแป้งอเนกประสงค์ค่ะ ใส่ลงไปในตัวร่อนเลยนะ แล้วก็มีผงโกโก้ ส่วนผสมดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ ปุ้ยใส่ตัวส่วนผสมมาไว้ให้อีกใต้คลิป ตัวนี้นะคะเป็นผงฟูแล้วก็เกลือใส่ลงไปร่อนพร้อมกันเลย ที่เราต้องร่อนแป้งนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปโดยตรงแล้วเนี่ยเขาจะเกาะกันเป็นก้อน อย่างเช่นถ้าเป็นเกลือเขาก็จะเค็มเป็นก้อนนะคะ เป็นที่ที่ไม่กระจายทั่วๆนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆร่อนอย่างน้อย1ครั้งนะคะ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆร่อนเสร็จเราก็นำแป้งตัวนี้นะคะ ไปใส่กับตัวไข่น้ำตาลแล้วก็ช็อกโกแลตที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้เลย เทลงไปเลยนะคะ ให้เราตีด้วยความเร็วต่ำไปอีก1นาที หลังจากครบ1นาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าขอบด้านของโถเขาอะค่ะ ก็จะมีตัวเกาะอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไม้พายค่ะ ผสมเขาอีกรอบนึง ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงขอบด้านข้างเขาเนี่ย เขาก็จะมีตัวแป้งแล้วก็ตัวช็อกโกแลตติดอยู่ เพื่อนๆกวาดเขาค่ะ ตัวเนื้อขนมเขาจะได้ประมาณนี้นะ เห็นไหม อย่างนี้เลย หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาตัวขนมตัวนี้ไปเทลงพิมพ์ บราวนี่ปุ้ยจะอบปุ้ยก็จะใช้ถาด8x8นะคะ สูง2นิ้ว ตัดกระดาษไขมานะคะ กระดาษไขนี่ตัดให้ถึงขอบพิมพ์ด้วย วันนี้จะไม่ได้ลองแค่ก้นพิมพ์นะ จะตัดให้ถึงขอบด้วยเลย เพราะว่าขนมของเราตัวนี้จะมีความขึ้นฟูด้วย ปูกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ตอนนี้ปุ้ยปูกระดาษไขเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวเนื้อขนมค่ะเทลงไปเลย ให้เพื่อนๆยกสูงๆเทสูงๆหน่อยนะ เพราะว่าตัวฟองอากาศเขาจะได้ไม่เป็นฟองอากาศใหญ่ ถือว่าเป็นการไล่ฟองอากาศไปในตัวด้วย ในเนื้อขนมของเราก็จะไม่มีฟองอากาศใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีแต่ฟองอากาศเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเคาะออกนะ ก่อนจะเอาเข้าอบนะคะ ให้เพื่อนๆเคาะถาดเบาๆแบบนี้เห็นไหมคะ ฟองอากาศทำอย่างนี้สัก2รอบก็โอเคแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีเม็ดฟองอากาศใหญ่ๆแบบนี้เราก็จิ้มแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เคาะอีกสักรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวปุ้ยจะเอาเขาไปเข้าเตาอบค่ะ อันนี้เราจะต้องวอร์มเตาเขาให้ได้องศาก่อนนะคะ ก็ในนี้ปุ้ยจะใช้ 150 องศา แล้วก็วางถาดชั้นกลาง ขั้นตอนแรกปุ้ยจะอบเขาไปประมาณ 15 นาทีก่อน ครบเวลา 15 นาทีเราก็ให้เราขยับถาดมาชั้นล่างนะคะ ตลอดการอบนะคะ ปุ้ยยังใช้ไฟล่างบน เราก็ไม่ได้เปิดพัดลม พอขยับถาดมาชั้นล่างแล้ว เราก็จะอบไปอีกประมาณ 15-20 นาที ตอนนี้ปุ้ยอบไปประมาณ 17 นาทีนะคะ สำหรับปุ้ยปุ้ยคิดว่าโอเคแล้ว อันนี้ค่ะคือขนมที่ปุ้ยได้ออกมา หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้ขนมเขายังร้อนมากๆเลยนะ ปุ้ยก็จะวางเขาบนตะแกรง เดี๋ยวปุ้ยก็จะเอาช็อกโกแลตนะคะ โรยไปข้างหน้าเขา ตัวนี้นะ เพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็นตัวช้อนก็ได้ กดเขาลงไปเลยค่ะ ที่ให้เพื่อนๆกดเพราะว่าปุ้ยจะให้หน้าเขาเท่าๆกันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการให้หน้าเท่านี่ก็ไม่ต้องกดก็ได้ ตอนนี้ขนมยังร้อนอยู่นะคะ เพิ่งออกมาจากเตาร้อนๆเลย ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ดาร์กช็อกโกแลต เราก็ใส่ลงไป ตอนขนมร้อนๆนะคะ เดี๋ยวตัวช็อกโกแลตเขาจะละลายเองนะคะ ตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้เกลี่ยเขานะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเขาจะละลายเอง จะเรียบหรือไม่เรียบก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะ ปุ้ยก็ปาดเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ว่าปุ้ยไม่ได้สนใจนะคะว่าเขาจะเรียบแบบเงากริบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่นะคะ แล้วก็หลังจากที่เรากระจายตัวช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ปุ้ยก็จะปล่อยให้เขาเย็นตัวลงนะคะ ก็ ปล่อยให้ขนมเขาคลายความร้อนนะคะ ไม่แนะนำให้เป่าพัดลมนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเย็นไปก่อนนะคะ ตอนนี้บราวนี่ของเราก็แช่เย็นมาแล้วนะคะ ปุ้ยแช่เย็นข้ามคืนนะคะ เพราะว่ากว่าปุ้ยจะถ่ายเสร็จเย็นแล้ว วันนี้ก็เลยมาถ่ายตอนเช้าต่ออีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมที่เราได้นะคะ เดี๋ยวว่าปุ้ยก็จะเอาขนมตัวนี้มาหั่นให้เพื่อนๆดูเนื้อขนมด้านใน ถ้าเราปูกระดาษไขให้เขาสูงถึงด้านข้างขอบพิมพ์อะค่ะ เขาก็จะยกขึ้นง่ายนะ เห็นไหมเราก็จับ ขอบกระดาษไขเราก็วางเขา เดี๋ยวปุ้ยจะดึงตัวขนมเขาขึ้นนะคะ แล้วก็วางเขาไว้บนกระดาษไขเหมือนเดิม ก็เขาจะได้ไม่เลอะ ถ้าเราแช่เย็นมานะ เขาก็จะแข็งตัวแบบนี้ สามารถยกเป็นแผ่นได้เลย แล้วก็เวลาที่เราเอาเขามาตัดนะ จะทำให้เขาขอบคมสวยด้วย ให้เพื่อนๆวางมีดลงอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็กดลงไป กดลงไปตรงๆเลยนะคะ ตรงนี้ยังไม่โดนก็กดอีกรอบหนึ่ง เวลาที่เราตัดขนมเขาตอนเย็นๆนะคะ เห็นไหม เนื้อขนมของเขาก็จะขอบสวยมาก ดูอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวปุ้ยจะตัดให้เสร็จนะคะ แล้วก็จะมาเทสเนื้อให้ดูว่าตัวเนื้อเขาจะมีความหนุบหนับผสมเนื้อฝัดกับเนื้อของเค้ก ตอนนี้ปุ้ยก็ตัดขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเนื้อขนมมาให้เพื่อนๆชมกันว่าตัวเนื้อขนมของเขาจะเป็นไง นี่นะ อันนี้คือปุ้ยหยิบสุ่มมาเลยนะ นี่นะคะ ตัวเนื้อขนมของเรา เขาจะมีรูประฟองอากาศด้วย แล้วก็เนื้อข้างในเขาก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำด้วย เดี๋ยวปุ้ยจะบีบให้ดูนะคะ ตัวนี้เห็นไหม เขาจะมีความสปริงนิดนึง เพื่อนดูนะคะ นี่ค่ะตัวเนื้อขนมด้านใน ส่วนหน้าขนมนะคะ เขาก็จะมีความกรอบด้วย เป็นความกรอบของช็อกโกแลตนะคะ เวลากินแนะนำให้กินตอนที่เขาแช่เย็นความกรอบข้างหน้า
เขาจะมี
แล้วก็เนื้อเค้กเขาก็จะมีความนุ่มผสมกับความหนึบหนับ ไม่แห้งนะคะ ชุ่มฉ่ำอร่อยมาก ส่วนอันนี้ปุ้ยจะแถมให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราส่งเราก็จะมีห่อตัวนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาห่อให้ดู อันนี้คือห่อให้ดูนะ ปุ้ยจะขออนุญาตคือไม่ใส่ถุงมือ แต่ถ้าเกิดทำขายนะคะ เพื่อนๆต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ต้องใส่ถุงมือเวลาจับขนม โอเค เดี๋ยวลองดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นถ้วยจีบแบบเป็นฟอยล์นะคะ สำหรับเบอร์แล้วก็ขนาดของเขานะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่ให้ไว้ใต้คลิปค่ะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองไปดูรายละเอียดใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ เผื่อใครดูไม่ทันตามไม่ทันค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกล่องใส่บราวนี่ ตัวนี้นะคะ เราก็วางลงไปค่ะ แล้วก็กด ตัวนี้เนาะ แล้วก็ใช้ไม้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถที่จะรีดแผ่นฟอยล์ได้ รีดไปนะคะ อย่างนี้ โอเค เราก็จะได้ตัวแผ่นฟอยล์แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวขนมวางลงไป วางลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ยกเขาขึ้นมานะคะ ประกบซ้ายขวาแบบนี้เลย แล้วก็ด้านนี้ด้วย อย่างนี้นะ แล้วก็บีบด้านเขา บีบตรงมุมเขานะคะ ทั้ง4มุมเลย พับด้านข้างเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ คราวนี้เวลาถ้าลูกค้าเขาจับนะคะ แบบนี้ ลูกค้าก็จะกินง่ายขึ้น มือเขาก็จะไม่เลอะด้วย นี่ เวลาลูกค้าจะกิน เห็นไหมคะ โอเคเนาะ อันนี้ปุ้ยแถมให้นะคะ วิธีการห่อบราวนี่ เสร็จแล้วเราปุ้ยก็จะมาไว้ในนี้ โอเค ตอนนี้ Brownie ก็อยู่ในกล่องเรียบร้อย ปิดกล่องเลยค่ะ นี่ก็เอาไปส่งลูกค้าได้แล้ว เป็นไงคะ ยากไหม ไม่ยากเนาะ ปุ้ยก็มีวิธีการทำ ขั้นตอนการทำอย่างละเอียดเลย ไปจนถึงตอนตัดแล้วก็ตอนแพ็คแบบนี้นะคะ โอเค เนี่ยแล้วเราก็ติดสติกเกอร์อีกหน่อย โอเค อันนี้เสร็จแล้วเนาะ มีอันนี้ที่เข้าได้อีกอันหนึ่ง ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นไงบ้าง เข้าไปในนี้เรียบร้อยเห็นปะ เดี๋ยวเราก็เอาฝามาปิด เขาก็เป็นฝาตัวนี้ เดี๋ยวก็ปิดลงไป โอเค เห็นไหม ก็จะเข้าได้2แพ็กเกจแบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยก็เอาบราวนี่มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวสามหมีของปุ้ยด้วยใครก็อย่าลืมติดตามกับคลิปขนมคราวหน้าของปุ้ยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ